สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเคสเป็นตัว notebook นะครับ ยี่ห้อตัว Acer นะครับAcer Swift 3 เครื่องนี้ลูกค้าส่งเข้ามาให้ทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดนะครับ อาการที่มาเนี่ยก็ เปิดได้สัก2-3 นาทีนะครับ เครื่องเนี่ยจะมีอาการจอลายนะครับ แล้วก็ บางครั้งก็ขึ้นอาการจอฟ้านะครับ เครื่องเนี่ยค้างไปเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยต้องทำการกดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ต้องทำการเปิดใหม่เครื่องถึงจะติดนะครับ แต่ก็ใช้ได้แค่ประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนที่ เครื่องขึ้นรูป Windows มาแล้วนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสรุปให้ได้ฟังกันนะครับ ว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ยแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะมีการ์ดจอแยกนะครับ เครื่องจะมี CPU เป็นตัว i5 Gen 8 นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดจอแยกเป็นตัว NVIDIA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชื่อรุ่นตัวการ์ดจอกันนะครับ ว่าชื่อรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดมาตัวที่ Driver นะครับ แล้วก็ ไปที่ Display Adapter นะครับ เป็นตัว NVIDIA GeForce MX 250 นะครับ อันนี้จะเป็นตัวการ์ดจอแยกนะครับ จุดที่มันมีปัญหานะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวการ์ดจอแสดงผลนั่นเองนะครับ การ์ดจอก็จะเป็นตัวการ์ดจอที่เป็นตัว NVIDIA นะครับที่มีปัญหานะครับ ที่ต้องทำการซ่อมนะครับ ซ่อมในส่วนตัวการ์ดจอนะครับ ในเรื่องของอาการจอลายนะครับ แล้วก็มีจอฟ้าบางครั้งนะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นชิปนะครับตัวใหญ่ฝังอยู่ที่ตัวเมนบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็จะมีรอบๆเนี่ยจะมีตัวเม็ดแรมนะครับ แรมสำหรับตัว การ์ดจอเองนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการ ซ่อมเนี่ยก็ต้องทำการถอดแล้วก็ เปลี่ยนตัวชิปการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าเราลอง ดูตัวกระจกเนี่ยมันก็จะมีเบอร์บอกนะครับ เราก็สามารถเอาเบอร์ที่อยู่บนกระจกตรงนี้เนี่ยไป search แล้วก็ทำการหาชิปได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรุ่นได้นะครับ ว่ารุ่นอะไรนะ หลังจากที่แก้ในเรื่องของตัวการ์ดจอไปนะครับ เครื่องเนี่ยก็จะกลับมา run กราฟิกได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถ ใช้งาน ได้ตามปกติเลยนะครับ สามารถเปิดได้เกิน 2-3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมา test สภาพเครื่องกันดูดีกว่านะครับ test คีย์บอร์ดนะฮะ เนี่ยก็กด ได้หมดนะครับผม การรัน YouTube นะครับก็สามารถรันได้นะครับ รันได้ถึง 1080p เลยนะครับ อันนี้ก็ถ้ารันถึงขนาดนี้แสดงว่าตัวการ์ดจอแยกเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังสามารถ รันทำงานตัวกราฟิกหนักๆได้อยู่นะฮะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ท่านไหนนะครับที่มีเครื่องในอาการแบบนี้นะครับมีอาการจอลายนะครับหรือว่าบางครั้งมีอาการจอฟ้านะครับก็ลองส่งเข้ามาให้ทำการเช็คได้นะครับมัน อาการจอฟ้าเนี่ยก็เกิดได้จากหลายส่วนนะครับเป็นที่แรมก็ได้นะครับหรือว่าเป็นที่ตัว CPU นะครับเป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับต้องเช็ค ทีละส่วนนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับเว็บไซต์ของร้าน Smile IT Service นะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับเดี๋ยวเจอ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณมากครับ